เมล่อนปัง ขนมปังที่ไม่มีส่วนผสมของเมลอน ด้านบนมันจะเป็นคุกกี้กรอบๆเพื่อนๆ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเนื้อขนมปังนุ่มๆแหละ วันนี้เราได้ตัวช่วยมาช่วยนวดขนมปัง ไม่ต้องนวดมือแล้วเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องใหญ่มานวดด้วย เพราะครั้งเนี้ยเราจะนวดแป้ง 250 กรัมเพื่อนๆ ตัวเนี้ยเป็นเครื่องผสมขนาด 5 ลิตรนะเพื่อนๆ เขามีหัวเนี่ยแถมมาให้ 3 หัวเลยนะ สามารถเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นหัวตีตะขอ หัวตีตะกร้อ แล้วก็หัวตีใบไม้ สามารถทำได้หลายอย่างเลย แต่เวลาเราทำขนมปังเนี่ยเราก็ใช้แค่หัวตีตะขอแล้วเพื่อนๆ และตัวเนี้ยก็จะมีฟังก์ชันคือสามารถปรับ speed ได้ 6 speed นะ เราทำขนมปังวันนี้เราใช้ speed 1-3 แล้วเพื่อนๆ ค่อยๆนวดค่อยๆทำไป นวด dough เสร็จพัก dough เรียบร้อยก็มาเตรียมตัวของ dough คุกกี้กันเพื่อนๆ dough คุกกี้เนี่ยผสมเสร็จก็แช่เย็นไว้ก่อนนะ ถ้าเราทิ้งข้างนอกเนี่ยโอ้โหละลายแน่นอนเพื่อนๆ เพราะว่าเนยเขาเยอะ เมื่อ dough ของเราได้ที่เพื่อนๆก็มาตัดแบ่งแล้วก็ pre-shape จากนั้นก็พักอีกนิดหน่อยแล้วก็มาขึ้นรูป แล้วก็มาทำการแบ่งตัวคุกกี้ dough กดให้แบนๆไปเลยเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ไปคลุกน้ำตาลนิดนึงเพื่อความหวานและก็ความอร่อยนั่นเอง แล้วก็ครอบไปบนหน้าของขนมปังของเรา จากนั้นก็พักไว้ พอพักได้ทีก็เอาเข้าอบ อันเนี้ยอบไฟแรงนิดนึง อยากได้กรอบๆเลยเพื่อนๆ หน้าคุกกี้หวานๆกรอบๆกับเนื้อขนมปังนุ่มๆเนี่ยโหเข้ากันมากเพื่อนๆ ใครสนใจ SCE Plus Stand Mixer เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเพื่อนๆ